มาครับวันนี้ก็จะแกะดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ของขวัญปีใหม่ให้แอดมินจ้าจากอ้อมไม้ด่างบ้านสวนนะครับเมื่อเช้า นี่เขาให้มา ขอบคุณมากครับ จะมาแกะดูครับ เลิกงานมานะครับวันนี้ เดี๋ยวจะแกะดูก่อน มาตัดเลยนะครับ มาดูข้างในกันนะครับ เจอแล้วเพื่อนๆนักวิทยาศาสตร์ คิมุระนี่คิมุระ มาเปิดอีกชั้นหนึ่ง ว้าว เขาคือ บุษราคัม ด่างเหลืองนะครับ โอ้โห ตัวนี้ สวยงามมาก ต้นใหญ่ด้วยเพื่อน พอแต่เจ้าของสวนบอกเซอร์ไพรส์แอดมินมากเลย ต้นสูงเกือบ35 เซน อันนี้ผมตัดอันนั้นแล้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมแกะอันนี้ก่อนครับ มาดูข้างในกัน นี่ มาแล้ว แกะก่อน โอ้โห สวยงามมากต้นนี้ มาแล้วนะครับนี่ ว้าว เดี๋ยวแกะดูก่อน สวยงามจริงๆ ถูกใจมากครับ นี่ มีชื่อด้วยบุษราคัมด่างเหลือง ต้นแข็งแรงมาก ด่างสวยงามมากนะครับนี่ มา นี่ มาอวยพรให้เจ้าของร้านก่อนนะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับสุขสันต์วันปีใหม่ที่มอบของขวัญให้กับ แอดมินมือใหม่ลุยสวนครับขอให้ขายดีรวยๆปังๆนะครับนี่ขอบคุณมากครับ ถูกใจมากเลยสวยงามมากนะครับ